Mr. Beast Lab Swarms มาอีกแล้วนะครับ เนี่ยผมอยากจะหาตัว rare ให้ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยจัดมา 5 แพ็คเนาะ1แพ็คมีทั้งหมด 5 ตัว 5 แพ็คก็เป็น 5 5 25 นะครับ 25 ตัว มันก็จะต้องมีตัว rare มากๆบ้างสินะต้องมาดูกันว่าจะได้ไหม นี่นะครับโฉมหน้าของตัว rare ประจำซีรีส์ 2 ตัวนี้นะ เป็น Limited Edition มีแค่1,000ตัวเท่านั้นเอง อย่างที่บอกไปนะครับ1แพ็คมี 5 ตัวจะมีตัวที่เราเห็นอยู่แล้วเนี่ยทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวที่เรามองไม่เห็นอีกเนาะอยู่ 2 ตัวนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ นี่ข้างในหลอดเนี่ยจะเป็นตัวลึกลับนะครับ ที่เราไม่รู้เป็นตัวอะไรเนาะแล้วก็เนี่ย3ตัวเราเห็นแล้วนะครับ พอเราแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเทียบกับไปโพยได้นะว่าตัวนี้ rare ไม่ rare นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็น Special Edition Beast Icon นะครับ ก็จะเป็นตัวที่หายากอยู่นะ ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องเอาไปใส่น้ำนะ ปกติก็คือใส่น้ำเขย่าเขย่าเขย่าแต่ว่านี้ผมก็ซื้อมาเยอะ <laughs> 5 หลอดนะ ผมก็เลยใส่แบบนี้เลย เอาไปแช่ เอาไปแช่เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะครับ ใส่ไปเลยทีเดียว 5 หลอดให้โลกมันกลายเป็นสีส้มไปเลยฮะ แล้วค่อยไปงมมาอีกทีนะครับว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะ หวังว่าจะเจอตัวหายากบ้างนะ นี่นะครับโฉมหน้าทั้ง 25 ตัว เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเฉพาะตัวที่หายากๆแล้วกันนะ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็น Special Edition เหมือนกันเนาะ เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับ พวกนี้จะมีชิ้นส่วนแบบเป็นสีเงินเงินหรือเป็นสีทองทองอยู่นะ บนตัวนะฮะ เนี่ยมี 2 ตัว Special Edition นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Mr. Beast ตามท่าต่างๆเนาะ เช่น Robo Panther นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้เนาะ Mr. Beast เปื้อนนะครับ Atomic Panther นะ แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับ โอ้โห เป็น Mr. Beast เละเลย Night Flight Panther นะครับ ประหลาดเลย เนี่ย ขนาดซื้อตั้ง 5 แพ็คยังไม่ได้ตัว Limited Edition ที่หายากที่สุดเลยนะครับเนี่ย